สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้ก็พบกับช่อง b and m Channel กันอีกแล้ว วันนี้ก็ได้ชุดพ่นหมอกมาหนึ่งชุด นะครับ มาดูกัน ชุดพ่นหมอกตัวนี้ ความยาว ยี่สิบ เมตรนะครับ ถ้าผมจะไม่ไม่ผิดนะครับ ความยาว ยี่สิบ เมตร ตัวนี้จะเป็นหัวหัวพ่น เดี๋ยวเราจะมาทำการ ต่อใช้งานกัน ใครที่มือใหม่นะครับ ต่อใช้งานยังไม่เป็นก็มาดูคลิปนี้กันได้นะครับ ผมก็เคยต่อมาแล้วนะครับ ครั้งสองครั้ง เดี๋ยวมาดูกัน สายนะครับ เราสามารถตัดได้นะครับ ตามความต้องการเลย เราต้องการที่จะ วางหัวพ่นตรงไหน เราตัดต่อตรงไหนนะครับ ได้หมดเลย เดี๋ยวใครที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งพิกัดไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอไปกดดูกดซื้อกันได้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ในส่วนของหัวพ่น หัวพ่นมันประมาณนี้ สามารถหมุนปรับได้นะครับ หัวพ่นนะครับ มันจะมีสองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับ จะเป็นส่วนที่ต่อกับสายยางนะครับ ตัวนี้จะต่อกับสายยาง ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะต่อตรงสามทางตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปด้านบนได้เลย กดเข้าไปให้สุดนะครับ ให้แน่นพอดี นี่ครับประมาณนี้นะครับ ส่วนสายนะครับ เราก็จะต่อเข้าแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับคุณผู้ชม แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ที่เหลือนะครับ เราสามารถที่จะตัดต่อใส่ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดสำหรับต่อกับก๊อกน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับต่อกับก๊อกน้ำ วิธีการต่อใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับในชุดก็จะมีตัวต่อกับก๊อกน้ำมาให้นะครับ แล้วก็นำสายยางนะครับ มาเสียบเข้าตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับ เสียบแล้วก็ดันเข้าไปให้สุด อาจจะถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ถอดมาก่อน แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่สายยางเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดลงให้สุด กดลงให้สุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการหมุนเกลียวให้แน่น ส่วนตัวนี้นะครับ ก็นำไปต่อกับก๊อกน้ำได้เลยนะครับ ตัวนี้จะสวมกับตรงนี้นะครับคุณผู้ชม สวมเข้าไปได้เลยนะครับ กดลงนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็นำไปต่อกับก๊อกน้ำนะครับ เดี๋ยวไปต่อกับตัวนี้มันสามารถที่จะต่อก๊อกน้ำได้สองรูปแบบนะครับคุณผู้ชมนะครับ แบบที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะนำไปต่อกับก๊อกน้ำที่มันเป็นหัวเล็กนะครับ ที่มันเป็นหัวเล็กนะครับ ส่วนก๊อกน้ำแบบนี้นะครับ หรือว่าก๊อกน้ำสนามนะครับ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ สามารถใช้ตัวนี้สวมเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ แน่นเปี้ยแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ สายนะครับ เราจะลากไปตรงไหนก็ได้นะครับ ลากไปตรงไหนก็ได้ จะไปตัดต่อตรงไหนก็ได้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตามความต้องการได้เลยนะครับ คุณผู้ชมนี่ครับ เป็นแนวนะครับสำหรับไว้พ่นรดน้ำต้นไม้นะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ ผมต่อยาวไปนู่นเลยนะครับ ต่อใช้งานง่ายๆนะครับ ตัดแล้วก็เสียบ ตัดเสียบต่อ ตัดเสียบต่อนะครับ ต่อก๊อกน้ำเปิดก๊อกน้ำนะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเปิดก๊อกน้ำดู การพ่นออกมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชม หัวมันสามารถที่จะปรับกระจายนะครับ หรือปรับเป็นแหลมได้นะครับใครจะนำไป DIY คลายร้อนนะครับ หรือรดน้ำต้นไม้นะครับ พวกกล้วยไม้ต่างๆนะครับ ได้เลย ประมาณนี้นะครับ หากคุณผู้ชมสนใจนะครับ พิกัดสินค้าใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ วิดีโออาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับ ได้ยินเสียงไก่อีกแล้วนะครับ ผมไม่ชอบเลยนะครับ เสียงไก่มันจะเข้ามาในวิดีโอนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ